มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีเมษ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับถวายของเป็นคู่ใบที่สองถวายข้าวสารใบที่สามห่มผ้าพระประธานแม่โว้ยชาวราศีเมษไพ่ใบแรกก็ถวายของเป็นคู่ซะแล้วใครยังไม่มีแฟนนะคุณผู้ชมนะชาวราศีเมษนะครั้งนี้คุณผู้ชมไปถวายของเป็นคู่หน่อยแต่อย่าถวายรองเท้านะเดี๋ยวเขาจะเดินจากไปไม่ใช่คุณผู้ชมมานั่งนึกในใจแหมฉันอยากจะเลิกกับแฟนฉันเหลือเกินฉันไปถวายรองเท้ากับมันดีกว่ามันจะได้ออกจากชีวิตฉันคุณผู้ชมอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับแล้วครั้งนี้ถวายของเป็นคู่หน่อยอย่าลืมอธิษฐานขอให้เป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาในฐานะผมเป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์ผมก็ต้องพูดแบบนี้แนะนำสิ่งดีๆให้กับชาวราศีเมษใบที่สองถวายข้าวสาร คุณผู้ชมเชื่อไหม ผมเริ่มต้นนะ ราศีกุม ราศีมีน ราศีเมษ แปลกที่สุดเลย3ราศีเนี่ยไพ่ถวายข้าวสารนี่ออกมา3ราศีแล้วนะ คุณผู้ชมเชื่อผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมถวายข้าวสารสักนิดหนึ่งท่านรู้แหละว่าเราอะลำบากเราขาดเรื่องสภาพคล่องขาดเรื่องการเงินเรื่องอาหารการกิน คุณผู้ชมกัดฟันนิดหนึ่งเอาไปถวายที่ศาลเจ้าโรงเจหรือวัดวาอารามใกล้บ้านคุณผู้ชมก็ได้ซื้อสักโลนึงครับ40กว่าบาทครั้งนี้ใครยังไม่เคยทำลองทำดูอธิษฐานว่าให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยโภคทรัพย์ คุณผู้ชมอธิษฐานแบบนี้ทรัพย์ต่างๆการถวายข้าวสารครั้งนี้มีอานิสงส์มากนะครับไม่ต้องไปยึดติดครับว่าเอ้ยพระไม่ดีเลยนู่นนี่นั่นคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลพอไพ่รัตนะบอกคุณผู้ชมแล้วว่าทำ5 บาท10 บาทพอเหมือนที่ผมพูดเมื่อ ราศีมีนมั้งฮะเวลาเราทำบุญกับพระเนี่ยใส่ซองให้เงินไปเยอะๆพระแม่งมีเมียหมดฉะนั้นใส่5 บาท10 บาทพอครับไพ่รัตนะก็พูดมาตั้งนานแล้วเรื่องพระอีกเรื่องหมอดูเห็นผีเห็นวิญญาณอีกไม่ต้องไปเชื่อคุณผู้ชมทำด้วยตัวเองอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเองใบที่3ห่มผ้าพระประธาน คุณผู้ชมครับการห่มผ้าพระประธานผมบอกคุณผู้ชมทุกครั้งเลยว่าการห่มผ้าพระประธานเหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับเรา บางทีเจ้านายมันเหม็นขี้หน้าเราอะ บางทีลูกน้องมันก็จ้องที่จะเลื่อยขาเลื่อยเก้าอี้เรา ครั้งนี้คุณผู้ชมจะได้บริบูรณ์จะได้เจริญด้วยหน้าที่การงานห่มผ้าพระประธานสักครั้งหนึ่งครับเหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับคุณผู้ชม อย่าได้พลาดนะครับการห่มผ้าพระประธานครั้งนี้ขอให้คุณผู้ชมตั้งใจทำผ้าผืนหนึ่งเนี่ยเป็นผ้าธรรมดานะครับห่มผ้าเล็กๆประมาณหลาหนึ่ง90 เซนเนี่ยคุณผู้ชมฟังผมนะผืนหนึ่งเนี่ย40 บาทผมเคยซื้ออยู่ผมซื้อประจำมีโอกาสไปห่มผ้าหน่อย ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเป็นแหมจานพระประธานฉันองค์ใหญ่ แหมโหผ้ามันหลายตังค์นะไม่ต้องครับ คุณผู้ชมซื้อผืนเล็กๆแล้วห่มนิดนึงบอกท่านว่าช่วยเป็นพระเกศคุ้มครองให้ข้าพเจ้าขอให้การห่มผ้าพระประธานครั้งนี้ จงเป็นเกราะป้องกันภัยให้แก่ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ให้ผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้แล้วเมื่อดาวเสาร์นะฮะคุณผู้ชมครับโคจรมาอยู่ในดวงชะตาของคุณผู้ชม สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา4 เดือนนี้คุณผู้ชมรัดเข็มขัดสักนิดหนึ่งนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมประหยัดสักนิดหนึ่งเวลาจะทำอะไรจะซื้ออะไรนะครับตั้งสตินิดหนึ่งนะครับคิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงลูกเมียสามีลูกต้องไปโรงเรียนเรามีภาระอะไรที่จะต้องผ่อน อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดแต่คุณผู้ชมเชื่อผมเถอะ ในเมื่อดวงชะตาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหครั้งนี้แม่งตกต่ำชิบหายเลย แม่งลำบากชิบหายแล้วแม่งสุดและในชีวิตเนี่ยไม่มีครั้งไหนจะลำบากเท่าครั้งนี้อีกแล้วไม่มีครั้งไหนจะตกยากเท่าครั้งนี้อีกแล้ว คุณผู้ชมจำไว้ เมื่อเวลาดวงมันตกอ่ะ มันตกไปถึงที่สุดแล้วมันจะไม่ตกไปกว่านี้แล้วและเดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นมันจะค่อยๆขึ้นไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นแต่อย่าลืม การทำบุญมันก็ไม่ได้ส่งผลเต็ม 100% ฉะนั้นทำยังไง รักษาศีลห้าให้มั่นครับคุณผู้ชมศีลห้ามีอะไรบ้างถ้ารักษาไม่ได้ก็ยึดไว้สัก 2-3 ข้อ และหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานบ้างเพื่อละจากความตนีแล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจคุณผู้ชมบริบูรณ์ให้ได้ทั้ง3อย่างนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าปัญหาใดๆอุปสรรคใดๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก่อนจากกันวันนี้ครับผมอยากให้ชาวราศี เมษที่เป็นที่รักทุกท่านช่วยพิมพ์คำว่าราศีเมษให้ผมสักครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีเมษทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสานเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเชนะอังคมังเกสุสัน ทิตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ